ด
ถอยถอยถอย
มดมด
ปลาตาย
นาจอยรังมดแดง
นี่ พี่เขาบอกว่าปลาตัวใหญ่มันกินกบเข้าไปค่ะ กบติดคอมันตาย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะอะ มีบางทีเอาอาหารมาให้ปลาในบ่อค่ะ
นาจอยรังมดแดง
ต้องระวังนะ
นาจอยรังมดแดงมันจะ
เนี่ยค่ะ กบติดคอปลาค่ะ ปลาตายเลย
เลือกก่อนเลย
เนี่ยเขาช้อนขึ้นมาให้ค่ะ บ่อมันจะได้ไม่สกปรกเน่าเหม็น
ไม่อันนั้นมีรังมดแดง
นี่นะคะอนุโมทนาบุญสาธุกับเพื่อนๆใน Facebook นะคะ วันนี้วันพระค่ะ
แดงก่อน จำไม่ได้เหรอ
ปลาตายค่ะ ตกใจเหมือนกัน ปกติมันไม่ตายนะคะ แต่เนี่ยมันตายหลายตัวมากเลย พี่เขาก็มาเก็บทำความสะอาดบ่อค่ะ เนี่ยค่ะ พี่เขาบอกมันกินกบเข้าไปอ่ะ มันมีคนเอากบมาปล่อยแล้วปลาเขาคงไม่รู้เรื่องเขากินกบ แต่ตัวอื่นไม่รู้ แล้วค่ะเขาเคลียร์บ่ออยู่เราไปให้อาหารปลาตรงนู้นดีกว่า
จอยรังมดแดง
วันนี้วันอะไรคะนา วันนี้วันพระ วันพระก็เข้าวัดทำบุญ
วันนี้กี่พระยัง วันพระ
เอาน้ำลงมายังลูกน้ำที่กวดอะ
อะไร ยัง
ไปหยิบมาปะ
ชื่อ
ค่อยๆวางปะ ไปหยิบน้ำมาแล้วจอยเตรียมในรถอะ ฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย
มาเอามา เยอะ
หยิบมาเลยถือไหวเปล่า ไหวไหม ปิดประตูยัง โอเค ไป เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนได้ลูก เนี่ย วางไว้เนี่ย
เดี๋ยวมดจับมือ
เดี๋ยวไว้ล้างมือขวดหนึ่งนะ แล้วก็ อันนะขวดน้ำหนึ่งขวด กับน้องนะ เอาวางไว้นี่ก่อน
แม่ขอ แกหน่อยครับผม
ค่อยๆถือแป๊บเดียวถือแป๊บเดียวไม่ต้องส่องกล้องมาก
นี่นะครับผม
อานาดูวิธีการแกะนะลูกแกะด้านนี้เห็นไหมด้านนี้จะแกะง่ายกว่า เห็นไหมนิดเดียวได้เลย หนูอย่าไปแกะตูดอ่ะ ค่อยๆให้นะไม่ต้องรีบ อ่ะมาตั้งจิตอธิษฐานก่อนอ่ะแล้วจอยสอนว่าอะไร
หอม
สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าเด็กหญิงพิษณีละอองรัตน์
หอม
แล้วก็น้องชื่ออะไรนะชื่อจริงนะจอยลืมอ่ะ
พัชระ
เด็กชายพัชราละอองรัตน์แล้วก็ป้าหนิงชื่ออะไร นางสาวชลินรัตน์แพรเล็กและก็ข้าพเจ้านางสาวมวิภาบุภาวัน
ชื่อจริงนะจอยเหรอ
ขอ ทำทานให้อาหารปลาในวันพระวันนี้
นั่นนะครับ
แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
เดี๋ย
ให้แก่พระแม่คงคาพระแม่
วัวก็มานะเดี๋ยวควายก็มา
ธรณีลุกขเทวดา
วันนั้นหนูให้อยู่ดีๆวัวมาควายมานะ
เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาบ่อน้ำแห่งนี้ ขอให้มารับผลบุญผลกุศลในวันพระนี้
ตรงนั้นจะปลาเยอะ
ณ บัดนี้ ด้วยอาหารปลา ขอบุญกุศลนี้ส่งไปยังเด็กๆให้มีจิตแจ่มใสมีสมองว่องไว
นะจอย
มีสติปัญญาตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เข้าโรงพยาบาล
ตอน หา ตอนกินมาม่าหนูก็เข้าไปหนึ่งที่
<laughs> ฝากทุกข์ฝากโศกฝากโรคฝากภัยฝากความดื้อ เยอะๆไว้ที่นี่ด้วยเถิน
หอมมากอะ
สาธุอย่าง
อย่าง
เดี๋ยวค่อยกดน้ำก็ได้ลูก
จอยหอมมากๆจริง
อันนาไม่แผ่อุทิศส่วนกุศลให้ป๊าป๊ามามามั้งเหรอ ป๊าป๊าชื่ออะไร
ไม่รู้
เอ้าไม่รู้จักชื่อป๊าป๊าเหรอ ป๊าป๊าชื่อ
แล้ว
นายกิษณะละอองรัตน์
อ๋อในกิจชนะ
ละอองรัตน์และมามาชื่ออะไร
เปล่า
มามาชื่ออะไร
วลินรัตน์สแกน
วรารัตน์เกษมศิริการ <laughs> โอ้อะไรวะไม่รู้จักชื่อพ่อแม่ตัวเอง เดี๋ยวปล่อยให้ไปเรียนโรงเรียนวัดก่อนดิ
โรงเรียนที่เนี่ย
เฮียครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียทำอะไรครับ ไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังสิลูก อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
บาอาหารปลา
ปลาโอ้ ปลากินอันนี้เหรอปลากินอันนี้เหรอลูก เหรอปลามันกินอันนี้เหรอ
นี่ครับผม
อันดาว่ามันปลาชอบไหม อันดาว่าปลาชอบกินไหม เหรอ อ๋อแล้ว
มาจอยถ่ายตอนที่หนูปลา
ปลาตายโอ้ปลาตายจะเล่าอีกโอ้
ถ่ายตรงที่หนูปลา
เอาแล้วนี่โอ้น้ำลายยืด <laughs> น้ำลายย้อยเลย
กอดไว้เนี่ย
เออโอ้
จริง จริงบอ
อ๋อ
อามัม
โอ้ bird ลูก bird โอ้ให้นกกินด้วยเหรอ
ใช่หนูไปให้แล้ว
เจเจโยนไปไกลหน่อยลูก
แต่น้องไม่กิน
น้าจอยกลัวนกมันมีไข้หวัดนก
ตรงนี้ข้างหลังนะจอยเลยเนี่ย
ปลาตายไปหลายตัวเลยค่ะ
ข้างหลังนะจอยเลยเนี่ยอาหารปลาติดข้างหลังเนี่ย
เอาโยนสิอ้วน
อาหารปลาติดเสื้อนะจอย
เนี่ยเวลาแบบบางทีเอาอาหารมาให้นะคะ
นะจอย นะจอย
ต้องระมัดระวังหน่อยค่ะบางทีปลาเขาก็กินแบบ ไม่รู้อ่ะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวดราม่า <laughs> เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
นะจอยมาจอย นะจอย
หา ถึงจะ
อา
เป็นปลาแม่น้ำปลาบ่ออย่างเงี้ยค่ะก็
หารปลา ติ ดเสื้อนะจอยด้านหลังอ่ะ
เขา เขาก็ต้องการอาหารที่มันแบบ ที่ดีอะเนาะเออ
ไม่ใช
ว้าตัวให่ญ่
เมื่อวานมีคนเอากบมาปล่อย
เออใช่ไงแต่อีกตัวอื่นอ่ะมันไม่ได้กินกบอ่ะ ตัวอื่นเขาไม่ได้กินกบอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
เราไม่รู้หรอกว่ามันตายเพราะอะไร
น้อง น้องครับ
เอ๊ะ จอย
ใครซื้ออาหารปลาให้น้องครับ
จอย
ฮะ
จอย
จอยเหรอจอยใจดีมะ จอยใจดีมะ เหรอ เหรอ
บ้า
อ๋อ
นี่แน่
ดาคิดถึงจอยไหม อ๋อคิดถึงป้าหนิงไหม
แน่
คิดถึงป้าหนิงไหม อ๋ออยู่เป็นนะเราเนี่ยอยู่เป็น
แน่ แน่แน่
เต็มหัวไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
รู้แน่
ช้าๆลูกปาล์มกินไม่ทัน
ปากมา
ช้า
ด้านหลังอ่ะ
ๆช้าๆแล้วนี่คืออะไรไหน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 หันหน้ามาหาจอยหน่อยดิน้ำลายย้อยเลยเหรอลูก
นี่แน่
โอ้โห
นี่แน่นี่แน่เนี่ยมาข้างหลังเต็มเลยนะ
นี่แน่
นี่แน่ นี่ตั้งแต่ไปโรงเรียนพูดนี่แน่เป็นนะเนี่ย
นี่แน่
เจเจระวังร่วงลูก
นี่แน่ นี่แน่
ทุกวันพระต้องเข้าวัดนะนารู้ป่ะลูก
นี่แน่ไม่เคย
อุ้ยอันนี้ตายตัวงแล้วเนี่ย เนี่ย
เขาไม่ได้มาเก็บอ่ะ
จะไปทำวัดเย็นกันนะจอยเปล่า
นี่แน่ วันไหนอ่ะ
เนี่ยแหละ
นี่แน่
ไปก็ได้
นี่แน่
ไม่ไปก็ได้
นี่แน่
ไปก็ได้
วัดเจคืออะไรอ่ะ
นี่แน่
ไปสวดมนต์ไงลูกที่เข้าศาลาวันนั้นไง
อีกแล้ว
นี่แน่
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แล้วน้ำลายยืดขนาดนี้
นี่แน่อีกแล้วไปอีกลำมา
นี่แน่
อันดาอันดานะจอยถามหน่อย
เฮ้ยปลา
อาทิตย์เนี้ยนะจอยจะสอบกพผ่านไหม ผ่านไหม ผ่านเหรอ
แต่เจ๊บอกว่า
ผ่าน ผ่านผ่านแน่นอนไหมผ่านแน่นอนไหม
นี่ไง
อันดาผ่านแน่นอนไหม อันดาผ่านแน่นอนไหมลูก
ไม่นี่บา
ถามอะไรแม่ก็มายักหน้ามาแหละ ฝึกไว้ฝึกไว้
นี่แน่
มาทุก
ตัวปลาตาย
ดามาทุกวันพระเลยมะ เอามา
ก็นี่ปลาอีกแล้ว
เออปล่อยลูกปล่อยเขาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแผ่อุทิศส่วนกุศลนะ บุญกุศลในการให้ทานในวันนี้ขอแผ่ไปถึง
บาริตา
ปลาเขาเรียกอะไรพญามัจฉาเหรอ พญาปลาแล้วกันในบ่อน้ำนี้ ขอให้มีพลังอำนาจในการปกปักคุ้มครองบริวารทุกตัวไม่ให้เสียชีวิตอีกแล้วกัน ไม่เป็นไร
เสียชีวิตไปเยอะละ
ตัวที่ไปก็ขอให้ไปดีนะจ๊ะเดี๋ยวกรวดน้ำให้นะกี่ตัวไม่รู้เนาะเมื่อกี้ไม่ได้นับเนาะ
หกตัว
ห้าหกตัวเลยอะ
ห้าตัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะจอย
น้ำห้าตัวได้ครับผม
แผ่บุ ญกุศลให้พญาปลาในบ่อก่อน
เขาบอกว่าเจเจเบิร์ดมาม
นำไปให้หมดดีกว่าจะได้มา เดี๋ยวไหม
ไปแล้วลูกมันไปแล้ว
ไปโน่นโน่นโน่น อูดานู่ bird บินไปเกาะบนนู้นแล้วว่าบนศาลาแล้วว่า บนหออ่ะ
ไหนอ่ะ
บินไปเกาะข้างบนอ่ะ
อ๋อ
bird
ขอให้ไปก็คือไปดี
monkey มา
ขอให้ไปเกิดใหม่นะคะผม
banana
น้าจอยน้าจอย
nana
น้าจอยน้าจอย
pineapple
น้าจอย
pineapple
น้าจอย
ฮะจ๋า
ก่อนที่เรา ถ้าใครเกิดปีหมาแบบนี้จะมีของแบบหนูเกิดปีหมาแล้วก่อนที่จะมาเป็นคนก็ต้อง
อ่ะ ไหนทดสอบก่อนหมาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ห้า
horse ลิงล่ะ
เมื่อกี้
monkey นกล่ะ
เบอร์
ปลาล่ะ
เฟด
มีอะไรอีกปะหนึ่งตัวอะไรอีกวะ <laughs>
อาเป็ด
ม้าลายม้าลาย
สี่บาท
แง่ชีบา
เป็ดอ่ะ
เป็ดล่ะ
มีหนา
เป็ด ตัวสีเหลืองอะเรียกบ่อยมากเลยอะ
อ๋อก้า
กาบอะไรเราดัก
ก้าก้าก้า ก้าไปกลาง
อืม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แม่ขอเพิ่มหน่อย
เอาของเจ้หมดแล้ว
เจ๊หมดแล้วดาแบ่งหน่อยได้ไหมครับแบ่งปันหน่อยแบ่งปันหน่อย
นี่เทให้เจ้นี่
โอ้โห